ก็
สาว
ก็ได้
ที่แท้กู
ไลฟ์ก็ไม่ได้
หมุนก่อน
เอาคลิปหมด
เอา
ใครจะว่าอะไรล่ะ ใครจะว่าตามมันไปทั้งหมดเลยเนาะ
เดี๋ยวเอาคลิปด้วย
หน้าหัวเราะเลย
ไหนเนาะ
บ้า
กล้อง
ไปด้วยกัน
เอาไหม
พี่ติ๋วบอกว่าอะไร
ฟ้า สดใส ความรักให้เพียงเธอ จะไม่เผลอนอกใจ
แก้วบอกว่าอะไร
ดูเบื้องหลัง
แล้วข้างหลังลุกแล้ว
ดูนะคะ แต่ละคน ดูแต่ละคน ดูแต่ละคน
ฟังเพลงก่อนน้อง FC ฟังเพลงก่อนครับฟังเพลงก่อน
หากว่าหากไอ้คนนี้ อย่าหนีกันไปอีกเลย อย่าทิ้งกันแม้
เอาเดียหายไปไหนลูก
เด้อ ลา แค่สิ่งเดียวที่ไอ้ขอ เด้อ ลา
เจ้าเศร้าคุยกันแล้วบอกเศร้าแล้วค่ะ
ฟังเพลงฟังเพลง โอ้ยเอาตบมือ ตอนนี้นะ
แอนโพธิ์ทองขายถึงหรือยัง
เหลือเกิน
ไม่เสียงเหมือนไง เอา ย่านติดเหลืองถ่ายเราอยู่
ไอ้เบิร์ดธงชัยแม่ บอก
ติดเหลืองก็ทาสีขาว
ลายเซ็นจนเมื่อเป็นหวัด สองหูได้ยินชัดลูกชายสมบัติใช่ไหมน้อง
เดี๋ยวจะมา
ไม่ได้เลยถ่ายเมื่อกี้นี้ผิดพลาด
จึงเหมาะเจาะ
แสดงว่า
แต่ทาง
ไม่ให้ถ่าย
เวเคราะห์ไอ้ผมนั่นเหมาะกบสุวรรณาน แต่งตัวไปงานวัยรุ่นพากันมารุมชี เรียกผมว่าแดน
ก็เชียร์ไปด้วยนะครับโน่น
ดูสิอะไรจะปานนั้น ขอถ่ายรูปด้วยยังเสียเวลาไม่ว่ากัน อยากให้ออกเทปคู่ขวัญกับน้องเบนพรชิตา อะไรนักหนามีปัญหาเพราะความหล่อ ผมจึงไปหาหมอ ขอรับคำปรึกษา
กินยาผิดโชง
หมอตรวจร่างกายไม่ทันเท่าไรก็ยิ้มออกมา บอกทุกอย่างที่เล่ามา เพราะผมกินยา
ผิดซองยังว่าอยู่
ฟังลุงร้องเพลงนะคะ
ยาผิดซอง
กินยาปิดซอง
นึกว่าจดหมายนึกว่าจดหมายผิดซอง
กินยาปิดซอง
อยู่ โอ้ยยิ่งยงร้องชุมเจ้าผู้มีบอก ตายแล้ว
แต่ว่าบ่ฮู้จักชื่อเพลง
โอ้ย
เราไม่ทัน
ค่อยไทยหัวงอกนี่ยัง
โอเคนะคะ
เลย
อันนี้ก็เป็นคลิปความน่ารักเนี่ย นี่อยู่กับใครเอ่ย อยู่กับคุณตานะคะ
ป้าร้อง
อยู่กับคุณตา เนี่ยค่ะ
ต่อ ต่อเลย
ป้าร้องต่อ
เราไปทำบุญจิตใจก็เป็นเลย
อืม
นอนนอนนอนเอง
อ่ะลองแล้วลองแล้ว
อะไร
เราต้องบอกเหตุผลให้มากมาย ถ้าจุดหมาย
พ่อเท่านี่สร้างลูกเคยได้เนาะ
นะ
พ่อเท่านี่สร้างลูกเคยได้วะ
ดอกดี
คนรู้ใจ
กับหลายปีที่เฮามีหยัง
เดี๋ยวจะสั่งให้พ่อเท่าร้องมั้ง
บ่มีเยื่อใย
เดี๋ยวพ่อเฒ่าก็จะร้องต่อร้องใหม่
ก็ถึงวัน
คืนไม่ดี เสียงไม่ดี
ว้ายประเด็นเคิมเว้ย
ต้องเบิดคักเบิด
เขาคุยกันด้วยเพลง
บอก
โอเคค่ะคลิปนี้นะคะ
กล้อง
ขออนุญาต
ไปต่อแล้ว
ลงคลิปนะคะ ความน่ารักของสดใสของลุงนะคะ ร้องเพลงในรถนะคะ
ใจ